อ่ะ
สวัสดีค่ะเอมอภัสราค่ะวันนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมไปไหนนะคะ ติดตามได้ค่ะมือนี้มาจอบค่ะมาจอบลูกนะคะ ลูกขายส้มตำร้านโลกแตกก็มาล่าสายไม่รู้ตัวเลยว่าแม่จะมานะคะวันนี้คนรถค่ะรถเดี๋ยวลงค่ะเห็นร้านนางไหมคะร้านอยู่ตรงนั้นค่ะ
มา
แต่ว่านางไม่รู้นะคะ ว่าเอมจะมานะคะ ก็เลยพอดีมาที่กาฬสินธุ์ก็เลยจะมาอุดหนุนนางหน่อยนะคะ ทุกคน
บับปับแดดส่อง
ไปเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ว่าร้านโลกแตกอยู่ตรงไหนนะคะ ฮัลโหล
เอ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วจอดรถใส่นี่
สวัสดีลูกๆค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะทุกคนเรามาอยู่ที่ร้านตำโลกแตกแล้วนะคะ
ครับผม
อันนี้เป็นลูกของดิฉันทั้งสองคนนะคะ
ครับมันมีดพ่อ
วันนี้ ไม่ บ่ได้มาบ่ได้หูเลยค่ะว่าแม่สิมานะคะ
มาเสื้อไฟครับแต่
บ่ได้ฮูว่าแม่สิมานะคะพอดีแม่มางานกาฬสินธุ์ก็เลย เออมาอุดหนุนลูกจักหน่อยหนึ่งมื้อนี้
ครับ
ตำบักหุ่งเหมาหมดร้านค่ะพี่น้องค่ะเออ
สาธุครับผมอันนี้ตำกุ้งสดถุง
อ่ะ มีอะไรบ้างลูกมีอะไรบ้างนำเสนอมีอะไรบ้าง
อ่าสำหรับแม่ต้องไปตำข้าวโพดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องค่ะ
ไม่เผ็ด
ดิฉันตำข้าวโพดค่ะ
ครับผมนี่แม่มีลูกอยู่ข้างหน้าครับผม
เออ มีอะไรอีก มีอะไรอีก
อ่ามีทอดข้าวโพดครับ แล้วก็มีทอดไก่ป๊อปครับมีขนมจีนมีแคบหมูมีไข่ข้าวครับ
ค่ะ ค่ะ โอเค วันนี้ใกล้หมดหรือยัง
ได้แล้วครับผม
ขายดี ขายดีนะคะ บอกแล้วว่าอะไรที่เป็นโรคแตกเราจะได้ดีตลอดนะคะ ขายดี ขายดี วันนี้จะเหมาให้หมดเลยนะคะทั้งร้านนะคะ
ครับผม
หันหน้าเลยลูกหันหน้าหน่อย
ครับ อันนั้นไม่ได้ครับ
ตำสับคุงเหรอ
ช่วงนี้หนาสดแห้ง
ตำบักหุ่งก็จะหมดแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวก็มาดูเดี๋ยวค่อยๆมาดูว่าเมนูมีอะไรบ้างนะคะ
ครับ
ตอนนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน หิวค่ะหิว หิวนะคะขอไปนั่งก่อนนะคะ
เสื้อไผ่แห้ง
คือมามานั่ง.